ภาพล่าสุดน้องแอบิเกล ลูกคุณหนูหมื่นล้าน จิ้มลิ้ม เริ่มโตเป็นสาวแล้ว มีพี่ๆแฟนคลับเอ็นดูและหลงรักตั้งแต่แบบเบาะสำหรับน้องแอบิเกลรังษีสิงห์พิพัฒน์ลูกสาวของแม่ชมพู่อารยาและพ่อน็อตวิศรุตเราจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของครอบครัวนี้ และพัฒนาการความน่ารักของน้องเกลอยู่บ่อยครั้ง ผ่านทางอินสตาแกรมของแม่ชม เผลอแป๊บเดียวเองค่ะ ตอนนี้น้องเกลอายุจะครบหนึ่งขวบแล้ว และน้องเกลก็เพิ่งจะฉลองอายุครบ สิบเอ็ด เดือนไปหมาดๆ ซึ่งน้องเกลคนสวยของพี่ๆก็มีพัฒนาการที่ดีมากๆค่ะ เพราะตอนนี้น้องก็สามารถหัดเดินเองได้แล้ว อีกไม่นานจะวิ่งแน่นอน โดยวันนี้เราจะพาทุกคนมาส่องภาพล่าสุดของน้องแอบิเกลค่ะ ตอนนี้น้องเกลก็เริ่มโตเป็นสาวแล้ว หน้าเอยตาเอยจมูกเอยปากเอยจิ้มลิ้มน่ารักสุดๆไปเลยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ